ผักบุ้งแก้วนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายรักษาก็ง่ายบ่จุกจิกจูจี้ซ้ำนี่พอเก็บแล้วครับนี่
ครับ
วิธีการเก็บคือ ถ้ายอดมันยาวแบบนี้เฮานี่ออกเด็ดดีถิ่มครับ เด็ดทิ้งเลย
อืม
ให้มันแตกไหม
ครับ
บ่ให้มันขยายยุ่มมันนี่
คือเก็บไปนำแล้วก็แต่งไปนำ
ครับผมยิ่งหนายิ่งน้อยถ้ายิ่งบางมันก็ยอดใหญ่ยิ่งบ่เด็ด
สี ครับ
ยอดมันที่น้อยลงน้อยลงน้อยลงอยากให้ดีสุดคืออย่าให้เกินเม็ดคือจากเถาวันว่านี่อย่าให้หัวยอดอย่าให้เกินเม็ด นี่ถ้ามันยาวมากเกินประมาณเท่ากับ
อืม ครับ
เด็ดออก
ก็คือให้มันอยู่ในเจือนกอมันนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
ครับเราจักมือยังอีกวนมาเก็บอีกเทื่อหนึ่งฮะนี่
สามมือวิธีปลูกขั้นแรกคือ เอารถมาปั้นดินให้เรียบซะก่อน
ครับ
เรียบแล้วเราก็เตรียมพันธุ์ไว้ของผมนี่ห้าเมตรครับต่อแถวหรือว่าอยากได้ผลผลิตเร็วก็สองเมตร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 แต่ว่า ห่างกันหาปักเลยครับดำดำคือเขานี่ครับอันนี้ติดเร็วแต่ว่าบ่ได้เก็บยอดง่ายถ้าเอายอดไปดำนี่ติดเร็วได้เก็บยอดเร็ว
อืม
เพราะว่ามันมียอดมาแล้วเฮาฉีดฮอร์โมนทุกเจ็ดมื้อพวกจุลินทรีย์หัวปลาหรือที่เป็นบ่แม่นเคมีอะปลาหนึ่งบักหอยหนึ่งหามี
อืม
มันสิกินยอดมันจังซี่มันเล็บเล็บเล็บ
อ๋อ ครับ
อันนี้ที่คาบอันแดงๆนี่คือผมใส่จุลินทรีย์
ปลูกปุ๊บเนี่ยจักเดือนมันสิเริ่มเก็บได้จักมื้อ
เดือนหนึ่งจังหวะหลายๆคือลำใหญ่ๆนี่เกิดสีกรกฎาสิงหากันยาอันนั้นใหญ่
อ๋อเป็นฤดูฤดูเขาเล่นบ่
ครับผมทอปากกาเมจิกผมว่าดีกว่าเฮ็ดนา เป็นสิบเท่าถ้าแม็กซิมัมสูงสุดเลยคือมื้อละพันกว่าได้อยู่ <laughs>